เอาแหมแล้วครับผม วันนี้ขมลิ่วครับผม <laughs> แต่แต่บ่ได้ขมกับจีน <laughs> กับหยังเด้อ นี่แหละครับต้มมาม่าใส่น้ำขี้เพี้ยครับ พอดีเป็นคนมักขมเนาะ <laughs> ขนาดกินลาบจีนยังเอาดีตามือแต่น่ะ <laughs> มักผมมักนะ <laughs> ต้มมาม่าครับผมบีบน้ำขี้เพี้ยเข้าไปครับโอ้โถ <laughs> หวยก็บ่ถูกเลขก็บ่ถูกขมกับมาม่านี่แหละครับ <laughs> บีบใส่ให้หมดนี่ <laughs> ฟัดโต โอ้รสชาติกินไอ้ล้านนาผสมญี่ปุ่นครับ <laughs> หอเราจะเป็นจะไดปัดตะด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 ะหอมโซ่ครับผม พอดีลาบเหลือน้อยครับ ก็เลยเอามาคั่วอย่างครับผมมองเป็นน้ำลาบนี่เนาะ <laughs> นี่แหละครับผม ต้มมาม่าใส่น้ำขี้เพี้ยครับปัดตะดะขมขนาดนักครับปัดตะดะ <laughs> หีบกำจาดออกง่อน จาดออกง่อนวะเนาะ <laughs> พอใกล้ๆกันเลยครับผม พอขี้เพี้ยคดอยู่นี่ลองงองเง่ <laughs> สูตรนี่บ่สงวนลิขสิทธิ์นะครับใครอยากกินขมๆครับผม รับรองขมลิ่วแน่นอนครับ เจิญได้เลยครับ